สวัสดีครับกราบเรียนท่านกรรมาธิการนะครับแล้วท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับวันนี้ผมสัญชัย วัฒกุลนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเขางูนะครับ นำเสนอในส่วนของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ของอุทยานหินเขางูและภาพรวมของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอุทยานหินเขางูที่อยากจะฝากท่านคณะกรรมาธิการเพื่อพิจารณาครับ ขออนุญาตถอดแมสนะครับตรงนี้ไม่มีใครนะครับครับเป็นแหล่งจุดชมวิวลับที่ทุกคนนะครับอยากจะเข้ามา เที่ยวนะครับแล้วก็อยากจะให้เทศบาลตำบลเขางูนั้นเข้ามาพัฒนานะครับ แนวทางพัฒนาของแหล่งท่องเที่ยวอุทยานหินเขางูเนี่ยนะครับ ด้วยเทศบาลเนี่ยวางแนวทางไว้สามแนวทางหลักนะครับที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้หนึ่งคือการท่องเที่ยวเชิง adventure นะครับจะเห็นได้ว่าอุทยานหินเขางูเรามีหน้าผาที่สวยงามนะครับแล้วก็มีแหล่งพื้นที่ที่เป็นภูมิประเทศที่ซับซ้อนนะครับตรงนี้จะเหมาะกับกีฬา adventure พวกปีนหน้าผานะครับขี่ เอ ที วี ตามภูมิประเทศนะครับตรงนี้เราจะผลักดันเข้าไปให้เป็นให้ได้นะครับในระยะเวลาใกล้นี้สองการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะครับ อุทยานหินเขางูมีพื้นที่ส่วนหนึ่งที่เป็นในส่วนของ พื้นที่ทางโบราณสถานนะครับ ตั้งแต่สมัยธาราวดีนะครับไม่ว่าจะเป็นพระพุทธฉายนะครับถ้ำจีนถ้ำจามถ้ำฝาโถและที่สำคัญมีรอยพระพุทธบาทอยู่เหนือยอดเขานะครับที่มีงานประจำปีทุกปีตรงนี้เราพยายามส่งเสริมให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือการท่องเที่ยวเชิงนันทนาการนะครับการนันทนาการก็ว่าพื้นที่ตรงนี้เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจนะครับเราจะพัฒนาพื้นที่เชิงเขานะครับตีนเขาที่เป็นถูกระเบิดไปแล้วเนี่ยพัฒนาเป็นทางจักรยานที่ได้มาตรฐานคล้ายๆกับทางจักรยานที่สุวรรณภูมินะครับแล้วก็มีจุดขี่โกคาร์ทนะครับไม่ว่าจะเป็น surfboard นะครับหรือจักรยานขาไถที่ให้เด็กๆมาเล่นได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะครอบคลุมทุกช่วงวัยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือปัจจุบันนี้แคมปิ้งนะครับเป็นที่น่าสนใจและเป็นกิจกรรมที่ที่พวกเราเนี่ยชอบกันนะครับในปัจจุบันนี้ก็มีพื้นที่หลายพื้นที่ที่สามารถทำได้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาของอุทยานหินเขางูก็คือบริเวณโดยรอบเนี่ยครับ มีหลายหมู่บ้านนะครับที่ปลูกบ้านอยู่กันมาดั้งเดิมตั้งแต่ก่อนผมเกิดอีกนะครับก็อยู่บริเวณเชิงเขาตรงนี้ต้องสำรวจและกันเขตเป็นที่อยู่อาศัยให้เขานะครับ ด้วยปัญหาทั้งหมดทั้งมวลและการพัฒนาที่ผ่านมานั้นเนี่ย สองสามปีหลังเนี่ย การพัฒนาอุทยานหินเขางูเนี่ยค่อนข้างจะหยุดนิ่งนะครับ ในเชิงงานโยธาในเชิงพื้นที่นะครับ เนื่องจากว่า ปัญหาหลักที่ผ่านมาคือพื้นที่ ที่เราเรียกว่าอุทยานหินเขางูเนี่ยอยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำ หนึ่ง เอ ตามประกาศมติคณะรัฐมนตรีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่สามารถดำเนินการได้นะครับ ผมเนี่ยได้รับ การมอบหมายตั้งแต่สมัยผมเป็นรองนายกเทศมนตรีนะครับโดยท่านนายกสมภูมิไวยกุลเนี่ยคุณพ่อเนี่ยก็มอบหมายให้เข้าร่วมประชุมกับท่านผู้ว่าหลายชุดนะครับกรรมการหลายชุดเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนี้เพื่อการพัฒนา เขางูเนี่ยให้มันเป็นไปให้ได้นะครับก็ยังติดปัญหาและอุปสรรคจนปัจจุบันนี้ผมมาเป็นนายกเองนะครับก็พยายามผลักดันเรื่องนี้นะครับก็ได้ได้ท่านสสกุลวลีได้ท่านสสมนิตนะครับแล้วก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเนี่ยช่วยผลักดันนะครับ แล้วก็ประกอบกับเรื่องของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีหน้าที่ดูแลตรงนี้โดยตรงเนี่ยของจังหวัดราชบุรีเนี่ยก็มาร่วมกันทำงาน ตรงนี้มากขึ้นแต่ก็ยังติดปัญหานะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากกรรมาธิการว่าชาวบ้านนะครับในฐานะชาวบ้านที่อยู่บริเวณนี้แล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้ก็ต่อว่าเทศบาลเขางูมาเยอะว่าเฮ้ยทำไมพื้นที่มีศักยภาพแต่ทำไมไม่พัฒนาให้เกิดการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนและ สวยงามได้นะครับก็ตรงนี้นะครับมันติดปัญหาเรื่องตรงนี้นะครับจังหวัดราชบุรีเองอยากจะทำนะครับเทศบาลเขางูเองอยากจะทำนะครับแต่ตรงนี้ติดปัญหาบริเวณนี้นะครับติดปัญหาเรื่องลุ่มน้ำติดปัญหาเรื่องข้อกฎหมายก็อยากจะฝากคณะกรรมาธิการนะครับช่วย ผลักดันนะครับให้ตรงนี้นะครับปลดล็อกตรงนี้หรือหาวิธียังไงก็ได้เพื่อให้การพัฒนาตรงนี้สามารถดำเนินการได้เพื่อให้ตรงนี้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดราชบุรีของประเทศไทยนะครับเราพยายามผลักดันนะครับตัวนายกเองนะครับ พร้อมที่จะขับเคลื่อนพร้อมที่จะประสานทุกฝ่ายนะครับเพื่อการขับเคลื่อนตรงนี้ให้เป็นไปได้ด้วยดีและมีประสิทธิภาพผ่านการประชุมในวันนี้ฝากท่านขับเคลื่อนผลักดันการพัฒนาตรงนี้ให้เป็นรูปธรรมให้ได้นะครับจากใจนะครับผมสัญชัย ไวยกุลนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเขางูและชาวบ้านในเขตเทศบาลตำบลเขางูทั้งหมดที่อยากจะเห็นตรงนี้พัฒนา ยั่งยืนแล้วก็เพื่อทุกคนขอบคุณครับ